เรามาร้านกาแฟอะไรนะ มาเปิดใหม่ Sun Forest Cafe ทุกคนนุ้ยน่ารักอะเนี่ย อันนี้อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่าสวยขนาดไหน ก็ได้ไหมครับข้างบน
ขึ้นได้ครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีที่ไหม
นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
ลองขึ้นไปดูก่อนได้นะครับ
เขาให้สีสวยแบบพื้นที่ไม่ใหญ่มากแต่สวยอะจ้า ใช่ไหม ก็โอเคเนาะ อ๋อ แต่ว่ามีเท่านี้ ร้านมันไม่ใหญ่มาก ชิมกาแฟว่าผ่านไหม เขามีคั่วกลางกับคั่วเข้มทุกคน และนี่คือเรานั่งอยู่เคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมองลงไปก็จะเป็นแบบนี้จางจา นี่ คือพื้นที่ไม่เยอะแต่เขาใช้แบบคุ้มค่ามาก คนได้กาแฟแล้วจ้า อันนี้เป็นคั่วกลางเดี๋ยวมาชิมหน่อยสิ อันนั้นโฮจิชะนะ เป็นไง ก็โฮจิชะ เฮ้ย ว่าเราชอบร้านกาแฟที่ใช้หลอดเล็ก ๆ แบบนี้ มันทำให้ค่อยๆจิบอ่ะ มันมีสุนทรียภาพในการกิน กาแฟอร่อย กาแฟดี ผ่านผ่านผ่านร้านนี้